สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เช้านี้นะครับวันที่ 9 นะครับเข้ากับสิมาพอกับวันปฐมนิเทศของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ตอนนี้ กำลังเขียนถ้วยเขียนบวงได้รับของสำรวย ได้รับของบอมเบอร์พระเอกบอมเบอร์เอาคือมือแถววะฟังหน่อยวะ พระเอกปาร์เกอร์อันนี้ลงทะเบียนเรียบร้อย เขียนชื่อรับของ อันประสบภัยเรียบร้อย
มาร์กไว้เรียบร้อยนะครับ
<laughs> รับของประสบภัยเรียบร้อย <laughs> เออ อันนี้พี่ก๊อตนะครับเป็นยังไงพี่
เพื่อนแล้ว
ใช่เนี่ยแหละแม่นบ่
อือ
เอาว่าเหลืองแอแม่อยู่
อย่าแม่นได้ไปกี้กันก็ยังว่า
เออ
อันตรายครับ
<laughs> เอา อันนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับทุกคน อันนี้พี่เปียมาแล้ว สวัสดีพี่เปียนะครับ เป็นยังไงบ้างไปหาหมอ
เหนื่อยค่ะ ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าต้องกินยา นี่แต่ว่าสิสั่งข้าวมากิน
ครับก็ขออรุณสวัสดิ์นะครับพี่น้องนะครับชาวซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับทุกท่าน
อันนี้ทีมงาน อันนี้ลงทะเบียน
ทุกแผนกนะครับในวันนี้
ผู้ลงทะเบียน
นะครับวันที่ 9 เดือน 9 กันยายนครับนะครับเมื่อปฐมนิเทศของเรานะครับที่มาถึงมือตู้มือโฮมกันนะครับยินดีต้อนรับ
ข้างหลังนี่จะเป็นทีมแดนเซอร์นะครับกำลังขนของเข้ามา
นะครับศิลปินแดนเซอร์นะครับอาจารย์นักดนตรีทุกแผนกทุกฝ่ายนะครับที่กำลังเดินทางเข้ามาถึงนะครับที่สำนักงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเราครับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับเป็นเชิญลงทะเบียนนะครับที่บริเวณหน้างานได้เลยนะครับผมนะครับที่หน้างานจะมีเจ้าหน้าที่นะครับรอรับลงทะเบียนอยู่นะครับนี่เสือ
อันนี้พิธีกรของเรานะครับ อันนี้จะเป็นทีมแดนเซอร์นะครับกำลังย้ายของเข้าบ้านพักพี่น้อง
นะครับพร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้กับเรา
มา
นะครับท่านผู้บริหารนะครับได้เป็นห่วงนะครับ
แดนเซอร์ปีนี้จัดเต็มนะพี่น้อง
แล้วก็เป็นเรื่องความสำคัญนะครับของศิลปินของแดนเซอร์
60 คน 60กว่านะครับจะมีหน้าเก่าหน้าใหม
นะครับขอ่งทุกๆแผนกนะครับปีนี้นะครับได้จัดนะครับเป็นเครื่องถ้วยจานนะครับช้อนส้อม
อันนี้จะเป็นน้องเติ้ลนะครับ
นะครับพร้อมกับขวดน้ำ
สวัสดีครับ
แดนเซอร์สุดหล่อของเรา
ไว้ให้ทุกท่าน นะครับไว้
ปี
เวลาทาน
สุด
นี้สิยุบคะแนนยังกันเราติดตาม
ข้าวนะครับก็จะสะดวก
สีอยู่กันแดง
ท่านใดนะครับน้องๆแดนเซอร์ของเราที่มาถึงแล้วนะครับเตรียมสัมภาระเรียบร้อยแล้วเป็นเชิญลงทะเบียนนะครับ
อ่ะ ไปเอาตีลาไปลงทะเบียน ลงทะเบียนเต็ม อันนี้พี่ภูมินะครับ
ผมเรียนเชิญลงทะเบียนเด้อนะครับเสร็จ
มาแล้ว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  ทีมงานแดนเซอร์เฮา
แล้ว ก็มานั่ง
ครูภูมิครูตะมาแล้วนะครับหัวหน้าแดน
ประจำที่ของตัวเองได้เลยนะครับนะครับในเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับโดยประมาณเข้ากับสิเริ่มกิจกรรม
เตอร์โดแดนนะครับ ปีนี้กี่คน คุณครูภูมิ
นะครับซึ่งวันนี้เป็น
60ครับแดนเซอร์
60
โอกาสดีนะครับของทีมงานสาวบันเทิงศิลป์ครับเราได้รับโอกาสจากท่านอาจารย์จาก
ชาย 30หญิง 30
อันนี้จะเป็นห้องศิลปินนะครับ
มหาวิทยาลัยดังถึงสองท่าน นะครับท่านจะมาให้ความรู้นะครับมาร่วมพูดคุยนะครับบรรยายให้กับเราได้
สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งห้องศิลปิน ห้องศิลปินแบบเย็นเด้อสิบอกให้
รับความรู้นะครับจากท่านอาจารย์อีกสองท่านกับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับเตรียมสัมภาระนะครับเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงแล้ว
นี่เข้ามานี่ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ แบบเย็นเด้อ ขนาดมันสวยเลยเด้อนี่ ยังรู้สึกว่ามันเย็นอยู่นะครับ
ก็เรียนเชิญนะครับมานั่ง
อาจจะมาสัมภาษณ์น้องอ้ำ สวัสดีครับ สวยอยู่สวยอยู่ สวัสดีน้องอ้ำนะครับป้า เอาอะไรมาบ้างอะไรเข้าบ้านพักบ้าง
ของจำเป็นก่อนค่ะพวกเสื้อผ้าก่อน
อยู่ยาวเลยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะอยู่ยาว
ดีอยู่ดีอยู่ห้องมันเย็นอยู่ ขนาดบ่ได้เปิดพัดลมบ่ได้เปิดมันก็รู้สึกเย็น เพราะว่า เย็นกว่าห้อง ห้องไม่ในเย็น อันนี้จะเป็นห้อง โอ้ยแล้วแต่จะนอนใช่ไหม อันนี้ขนของเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ร่มรวงร่มรวงร่มรวงพี่น้อง ห้องนี้เย็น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  อันนี้จะเป็นสถานที่จัดกิจกรรมเรานะครับ อันนี้ทีมหมอลำ ทีมหมอลำเฮากับ standby อยู่สำนักงานอยู่แล้วครับ เพราะว่าเรา ซ้อมอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นทีมดอกสะแบงนะครับ ทีมไลฟ์สดวันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับ รับชมทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ พี่น้อง ทั่วประเทศไปเลยก็ว่าได้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ พี่น้อง กำลังร่วมตัวกันนะครับ อาจจะพาไปเบิ่งเวทีบัดนี้ เวทีเฮามาแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังลงแต่โค้งก่อนนะครับ อันนี้ทีมงาน เขาเอิ้นทีมงานอย่างหนอ
ทีมงานจุดรับลงทะเบียนค่ะใครที่มาแล้วเชิญลงทะเบียนรับเสื้อแล้วก็รับ
จุดรับลงทะเบียนป้าด
ชุดถ้วยชามได้ชุดถ้วยชามนะพ่อชุดถ้วยชามได้เลยนะคะ
คือมีแต่พวงงามๆแต่เฮ้อ
เอา
ผู้ใดลงทะเบียนแล้วมาเอาเลย
รับศิลปินนะคะ
โอเค อันนี้จะเป็น เดี๋ยวมาเอาเสือก่อน เอาเบอร์ L มาให้เนี่ย L อันนี้เสื้อนะครับ เสื้อที่เราจะใส่วันนี้
มันมี M แล้วก็ free size มันไม่มี L
เอาหรอ เอา free size มา free size ไหน พี่ภูมิใส่เหรอ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะใส่เสื้อตัวนี้นะครับ เราจะใส่เสื้อตัวนี้ อันนี้ free size วันนี้เราจะใส่เสื้อตัวนี้นะครับ นี่ ข้างหลังจะเป็นสั้นเรา
อุ๊ยมันใหญ่มากเลยนะ
ข้างหน้าจะเป็นสั้นเรา ข้างหลังจะเป็น อ๋อจะเป็นผู้สนับสนุน มาหมุนไม้ในพี่ นี่ จะมีอหย่างนี้ โอ้น้ำปลาพระ น้ำยำพระเอกจะมีน้ำปลาแท้ตาคนแบบกุ้งแล้วก็ไข่อองลองแล้วก็ทริปเปิลไพรแล้วก็ยามาฮ่าฟินนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราฤดูกาลนี้นะครับ อาจจะพาพี่น้องมาเบิ่งเวทีแบบนี้12ห้องนะครับทุกคน12ห้อง ใหญ่กว่าปีกายนี่ปีกายนี่ฮอดนี่เอง นี่ปีกายนี่ฮอดนี่ ลำโพงได้ฮอดนี่ ปีนี้เอายับไปอีกคุณ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งตั้งโค้งพี่น้อง นี่ชั้นบนเราจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ชั้นบนสุดเบิ่งเนี่ยอยู่ปลายไผ่พุ่น นะครับ สูงกว่าปีกายนี่อีกโอ้ สูงเกือบชั้นที่3ของนางลานนี่พี่น้องอีกนิดเดียวนะ ครับ เอา ว่าหนักมาแล้ว อันนี้พี่บูนะครับ เพิ่งตื่นนอนใหม่ด้วยนี่
อะไร มาเกียนออก
มีอย่างนี่มีอย่างนี่ มีไอศกรีมแจกฟรีพร้อมบอมเบอร์บอมเบอร์ มีไอศกรีม
มาแกะออกเร็ว
พี่จำแจมมาจับนี้ช่วยหน่อย มาแกะนี้ เออ อันนี้ไอศกรีมจากใครเนาะ โอ้ แต่เสียบเลย ไอศกรีมฟรีนะครับไอศกรีมฟรี
เอาแกะอะไร
แกะแล้ว อาพวงมาเอาเสือไหมอาพวง ทีมงานห้องกับแบบทยอยมา แบบ แล้วก็เราจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะครับเราจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ นี่ แล้วก็จะมีผู้ที่มาบรรยายนะครับมื้อนี้ก็สิเป็นผู้ใดแน่ ก็จะมีอาจารย์โบรัตนาพรจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับแล้วก็คุณครูหยังนอ <laughs> ขอไปเด้อครับ อันนี้วิกกี้ศรีนานวล มางามแต่สู
เขาเอาเสือเขาได้บ่แล้วแต่
ไม่รู้แล้วแต่ แบบฟรีสไตล์เลย
เสือก็จะเป็นตัวใหญ่ อย่ามาลากอันนี้เรื่องของฉัน
อีฉันใดอีก
ของฉันนี่ดิ
เอาถ้ามันอยู่กับฉันเนี่ยบ้านนี่
นั่น
นี่
ของฉัน
ฉันจังไหนมันของฉันเนี่ย
อันนี้น้ำเจ้าก็จะเป็นของข่อยอยู่ของเจ้าตัว
สิเป็นของเจ้าจังไหนเจ้าแม่อยู่พุ่นไหม
อันนี้ฉันค่ะ
อันนี้ฉัน อันนี้เธอ
รอค่ะนี่ฉันนั่น
อันเธอเป็นเธอ
เอาของฉัน
นี่ เอวะมันเขียนคุ้มเครือได้นี่ อันนี้ของจะเป็นของลำนนท์นะฮะเขียนซื้อไว้ใส่ถุงพร้อมจานก็เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ จุดรับลงทะเบียน อันนี้ น้องเติ้ลคูตะนะครับ เน็ตโทรศัพท์อีหมอนมันเป็นอย่างแต่เนี่ย เน็ตโทรศัพท์อีหมอนเป็นอย่าง เอาขอบคุณพี่น้องครับผู้ที่อยู่ติดตามกันเรารอติดตามกันเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะ